สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนใช่ไหมคะเมษา
จ้ะ
วันสิ้นเดือนใช่ไหม
สามสิบสิ้นเดือน
บอกว่าพายุจะเข้าใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้พายุเข้าแล้วนะคะตกหนักมากนะคะ
ไม่ <laughs> อืม
แม่สวยสวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะวันนี้คุณแม่จะมารีวิวเสื้อนะคะเสื้อแบบใส่สบายเสื้อแบบ เสื้อแบบตัดมาใหม่ๆเลยนะคะไม่มีใครมีนะคะนอกจากร้านร้านแม่นะคะ ทรงนี้ใส่สบายขายดีนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสีพาเทลนะคะพาเทลชมพูนะคะ พาเทลชมพูอกสามสิบหกค่ะเท่ากับแม่สวยใส่เลยสวยมากเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้ ขายอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะผ้าฝ้ายอย่างดีเลย เก้าร้อย บาทส่งให้ฟรีนะคะ เก้าร้อย บาทส่งฟรีนะคะสนใจแคปได้นะคะแคปได้นะคะอกสามสิบหกค่ะนี่เพิ่งตัดมาใหม่ๆนะคะเพิ่งตัดมาใหม่ๆนะคะ เอามาโชว์นะคะเพิ่งตัดมาใหม่ๆพาดไว้ตรงนี้เลยนะคะพาดไว้ตรงนี้เลยนะคะ พันห้าร้อย บาทเหลือเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้อกสามสิบสี่ค่ะอัดผ้ากาวทุกตัวนะคะ อัดผ้ากาวทุกตัวนะคะอย่างดีเลยใส่สบายนะคะมีซิปข้างค่ะมีซิปข้าง มีซิปข้างนะคะปื๊ดนะคะปื๊ดใส่สบายค่ะใส่สบายนะคะเนี่ยเห็นหุ่นแม่หมดไหม เห็นหมดไหม
เฮ้เกือบเกือบเห็นหมด
เกือบหมดใช่ไหม
เออ
ชุดนี้ก็ขายนะคะชุดนี้ก็ขายนะคะ
เออหมดหมดละอ่ะ
ชุดนี้จาก สามพันห้าร้อย นะคะเหลืออยู่ที่ สองพันห้าร้อย เท่านั้นเองค่ะ
อ่ะเห็นหมดเลย
ใครเอฟ เอฟ เลยนะคะมีเยอะเลยมีเยอะเลยนะคะ สั่งมาเป็นม้วนเลยผ้านะคะแคปเลยนะคะจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลือ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะเราจะมีของถูกนะ เราจะมีของถูกอย่าอย่าอย่ากระพริบตานะคะ อันนี้อย่างดีนะคะเออ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะมาไลฟ์สดอยู่ค่ะเอามาไลฟ์สดมันจะได้ เดี๋ยวให้ดูก่อนไตเติ้ลก่อนนะเฮียเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาไลฟ์สดเนาะเฮียเนาะ
ครับ
เอามาไลฟ์สด ตัวนี้อกสามสิบหกนะคะแต่สามสิบแปดก็ใส่ได้ผ้าทิ้งตัวนะคะอย่างดีเลยนะโอ๊ตตัดมามากมายหลากหลายนะคะ อันนี้เพิ่งตัดมาใหม่ๆนะคะเนี่ยเพิ่งตัดมาใหม่ๆนะคะเห็นไหมคะเฮียเห็นไหม
เห็นเห็นจ้ะ
อันนี้เพิ่งตัดมาใหม่นะคะป้ายยังไม่ได้ออกเลยตัวนี้สีงาช้างนะคะอกสามสิบแปดนะคะ สามหกสามแปดนะคะสวยมากเลยนะคะจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะขายอยู่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
อืม
ขายอยู่ที่เก้าร้อยบาท อันนี้เป็นสีกวางนะคะสีกวางนะคะอกสี่สิบ อกสี่สิบ สี่สิบสองสวยมากใส่นิ่ม ใส่นิ่มใส่นิ่มมากเลยนะคะใส่นิ่มมากเลย
อืม
แคปได้นะคะแคปได้นะคะ ราคาโปรโมชั่นโปรโมชั่นค่ะ ชอบและแคปชอบและแคปเลยนะคะ โอ้อันนี้ก็ยิ่งสวยนะคะ ผ้าครามหมักโคลนอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เราเพิ่งเย็บมาวันนี้นะคะ เราเพิ่งเย็บมาวันนี้นะคะ ใคร เอฟ เอฟ เลยนะคะ โอ้อันนี้ยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเขียนมืออกใหญ่สี่สิบนะคะ อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ นี่อกสามสิบหกนะคะ อกสามสิบหก สามสิบแปดใส่ได้นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ดีไซน์ใหม่ใส่สบายนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งสวยยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ จากช่างฝีมือของร้านเรานะคะ โอ้โห อันนี้สวยมากเลย ตัวนี้อกใหญ่มากเลยนะคะ สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสอง สวยมากเลยนะคะ เป็นฝ้ายเขียนนะคะ เป็นฝ้ายเขียน สามสิบหกค่ะ อกสามสิบหก อกสามสิบหกนะคะ รอแคปในไลฟ์สดได้เลยนะคะ อันนี้ไตเติ้ลก่อนนะคะ รอแคปในไลฟ์สดได้เลย รอแคปในไลฟ์สดได้เลยนะคะ รอแคปในไลฟ์สดได้เลยนะคะ โอ้สวยมากเลย เพิ่งตัดมาวันนี้เองค่ะ เพิ่งตัดมาวันนี้นะคะ เป็นฝ้ายเขียนมือค่ะ เป็นฝ้ายเขียนมือ เราเพิ่งตัดมานะคะ สวยมากเลยยังไม่ได้ขึ้นแขวนเลย คุณลูกค้าซื้อได้เปิดบริสุทธิ์เลยนะคะ ของใหม่ๆอายหวนหวดอยู่ สวยมากเลยค่ะ อกสามสิบแปดสี่สิบค่ะ สามสิบแปดสี่สิบสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะขอฝากเสื้อนะคะ เสื้อใส่สบายไว้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อีกสักครู่นะคะ เราจะไลฟ์สดนะคะ เราจะไลฟ์สดนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่สวยด้วยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด นะคะ สวัสดีค่ะ พี่บอยเจ้าสิรอดพี่บอยเจ้าคือ